สวัสดีค่ะเช้าวันนี้ที่ช่องเจ็ดสีคึกคักทีเดียวค่ะ วีวีรภาพและพอสรันนำทีมนักแสดงช่องเจ็ดสีมากมาย มามอบปฏิทินปีใหม่พร้อมลายเซ็นให้กับแฟนๆอย่างใกล้ชิดค่ะ
เห็นแฟนๆและชื่นใจแทนนักแสดงเจ็ดสีจริงๆค่ะ พระเอกวีวีรภาพ พร้อมพอสรัน ปุ๊กลุกฝนทิพย์ แซมมี่คาเวล ทิวริธิสา พอลลี่พรพันธ์ นาวทิสานาถ ไอซ์อธิชนัน นินิวกัญญรัตน์ และแก้วใสกันนิชชา มารวมตัวกันครั้งพิเศษมอบปฏิทินปีใหม่ช่องเจ็ด แฟนละครมากันอย่างคึกคัก นอกจากได้รับปฏิทินแล้วทุกคนยังได้ประชิดตัวถ่ายรูป และขอลายเซ็นกับดาราขวัญใจ ถือเป็นของขวัญส่งท้ายต้อนรับปีใหม่ที่พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ
ดีใจครับวันนี้ก็มีแฟนๆมาต้อนรับเยอะเลยนะครับ ก็นะมาจากต่างจังหวัดกันด้วยนะครับผม
ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอแฟนๆแล้วก็ก็อย่างที่บอกว่าเจอแฟนๆแล้วก็เจอพี่น้องร่วมช่องเนาะนานๆไม่ค่อยได้เจอกัน
ขอให้แฟนๆละครช่องเจ็ดสีมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม
ดีใจมากค่ะ ก็อยากดูวีรภาพไม่เคยเห็นเขาค่ะ เขาแสดงเรื่องโดมทองได้ดีมากเลยค่ะ ตัวจริงหล่อมาก
ขอให้ช่องเจ็ดสีอยู่กับประชาชนชาวไทยเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ขอให้ผลิตละครดีๆออกมาอีกเยอะๆนะครับ